สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง The Moment Chill ค่ะ
The Moment Chill ค่ะ
ซึ่งวันนี้เราจะมา reaction
ต้องรักมหาสมุทรนะคะ แต่ว่ายังไม่เป็น teaser เป็นทางการนะคะทุกคนเป็น
ใช่
intro เฉยๆทุกคนมาดูกันว่าในนี้มันจะมีอะไรบ้างนะคะ
ใช่ซึ่งนำแสดงโดย
โดยฟอร์ดพีนั่นเองค่ะ เข้ามา
ไปไปชมกันเลยค่ะทุกคน
มีอะไรก็พูดมาดิ
เป็นทรงผมใหม่เหรอ
ปล่อย มหาสมุทรปล่อย
มหาสมุทรปล่อย
นี่คุณจะไม่เลือกผมจริงๆใช่ไหม ต่อให้ผู้ชายทั้งโลกเหลือแค่นายคนเดียวอ่ะ ฉันก็ไม่เอา คุณต้องรัก ครับ คุณต้องรักจะไม่เลือกผมก็ได้นะ
ต้องรักชื่อต้อง
แต่จำไว้ให้ดีล่ะ คุณต้องรัก มหาสมุทร
มหาสมุทร เกลียดการแบบ meaning ชื่ออ่ะ ไม่เลือกผมก็ได้นะคุณต้องรัก
เออ อุ้ยดูมือดิ
แต่ว่า
คือมันต้องแบบว่า
คุณต้องรักแบบ มหาสมุทร Love I love you อ่ะ
คือ แค่นี้เลย
แค่นี้เลย กูก็ยังไม่รู้เหมือนกันไม่ไม่เคยอ่านนิยายอ่ะว่าไง
ฉันก็ไม่เคย
แค่นี้ก็บาด
ฉันก็ยังไม่เคยอ่านนิยายเหมือนกัน
บาดจิตบาดใจ
แต่ว่าฉันนะแว่วๆมาจากเพื่อนท่านหนึ่งที่แบบเป็นแฟนคลับของฟอร์ดพีทฟอร์ดใจ
อ่ะว่ามันดีไหม ใส่เออ
ที่สุดก็คือเหมือนเขาบอกว่าเรื่องเนี้ยมันจะเริ่มต้นด้วย
เออ
เอ่อความสัมพันธ์ในยามค่ำคืน
ในยามค่ำคืนอีกแล้ว
คล้ายๆกับเรื่องก่อนหน้าเลยแต่ว่ามันจะมีเรื่องของการเขาเรียกอะไรอ่ะ
ก่อนแล้วเลย
มีเรื่องของการเชื่อเฉือนอารมณ์กันนิดนึง แต่กูไม่รู้ว่าเชื่อเฉือนอารมณ์ทางด้านไหนแต่กูรู้แค่ว่าจุดเริ่มต้นของเขาอ่ะมาจาก
เออ เออ
one night stand
อ่า
คล้ายๆกับเรื่องก่อนหน้าอืมก็เดี๋ยวเราไปติดตามกันละกันอืม
เลิศก็ใช่โอเค จะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะคะทุกคนก็
ใช่
สำหรับใครอ่ะคุณเจก็พูดไปแล้วส่วนความประทับใจเราก่อนละกันก่อนจะสำหรับใครจะ
อืม อืมอืม
ชอบคลิปนี้ก็คือสำหรับเราเราชอบสายตาพัฒนาการการแสดงดีขึ้นทั้งสองคนอะไรอย่างงี้
อืม
love love you แต่เรื่องที่แล้วเรื่องบรรยากาศรักซึ่งมันก็คือแบบดีขึ้นมากการแสดงแบบว่าแต่ก็เรื่องที่แล้วก็ดีนะก็เราก็หมายถึงว่าทุกอย่างเขาเหมือนพอมันชินกันมากขึ้นอะไรเงี้ยมันน่าจะแบบทุกอย่างก็จะเป็นเคมีเคใจที่ลงตัวอะไรเงี้ยก็รอติดตามในต้องรักมหาสมุทรนะคะก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อืม
subscribe เป็นใจเป็นชิวมีอะไรคอมเมนต์ใต้ล่างและสำหรับวันนี้เป็นชิวไปก่อนแล้วบ๊ายบาย